Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมเงินไหลมานะคะ ที่เป็นฟอร์มร่างเต็มของเขานะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาที่นครราชสีมานะคะ พามาชมตลาดต้นไม้โคกกรวดไม้งามนะคะ วันนี้เราได้มาที่ร้าน CP ไม้งามนะคะ เราบังเอิญไปเจอต้นเงินไหลมาที่ขึ้นบนเสาแบบเต็มฟอร์มเลยของคุณลุงก็เลยขออัดคลิปวิดีโอสักเล็กสักน้อยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเงินไหลมานั้นตอนร่างเต็มของเขาอะเป็นแบบไหน มาดูกันนะคะ เขาก็จะมีหลายๆแฉกแบบนี้จากร่างเด็กๆเบบีนะคะ อย่างที่เอาฝ้ายเคยให้เพื่อนๆดูกันหลายๆคลิปไปแล้ว แล้วก็คลิปล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ไว้ก่อน เป็นร่างประมาณนี้ ถ้าเป็นร่างเด็กๆนะ พอเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ หูเขาก็จะเริ่มฉีก เริ่มยาว แล้วก็เริ่มแฉกขึ้น มีแฉกขึ้นเยอะขึ้นนะคะ พอเพื่อนๆเห็นภาพแบบนี้ เพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นจากที่บ้านหรือว่าจากที่ร้านต้นไม้ต่างๆแบบเยอะมากเลย แค่เพื่อนๆไม่รู้ว่าเนี่ยคือ syngonium ทีนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ มี syngonium ที่เป็นสีชมพู syngonium ด่างขาว syngonium ด่างเหลือง หรือที่เราเรียกว่าเงินไหลมาด่างขาว เงินไหลมาด่างเหลือง เงินไหลมาชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆเลี้ยงให้เขาโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ รับรองยิ่งได้แบบเป็นร่างสุดท้ายแล้ว ยิ่งจะสวยกว่าสีเขียวแบบนี้อีกค่ะ ต้นพวกนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ คุณลุงเขาก็ขยายมาจากไหลของเขาเองเนี่ยแหละ มันก็จะเลื้อยเต็มร้านเขาเลย แล้วเขาก็เอามาปักชำปักชำปักชำไว้ อันนี้ก็ถังละ30 บาทนะคะ ที่ตลาดโคกกรวดไม้งาม นี่ โตแล้วก็หูฉีก พอฉีกแล้วก็ไม่มีลาย สวยเก๋ไปอีกแบบ แล้วลองจินตนาการนะคะว่าด่างชมพูของเราใบฉีก โอ้โห คงจะสวยไม่น้อยเลย แต่เราจะอดทนรอให้เขาใบฉีกแบบนี้ไหม <laughs> อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สวยเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาโคกกรวดไม้งามนะคะ มาที่ร้าน CP ไม้งามค่ะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะ ราคาโอเครับได้ เราชอบที่ลายคุณลุงเขาสวยดี ใบใหญ่ด้วยคุณลุงพูดง่าย รับแขกมาก <laughs> ที่ร้านคุณลุงนะคะ ก็มีผักสวนครัว เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ นี่เลย CP ไม้งาม 0884673615 นี่นะ โอเค สวยมากเนาะ ดูสิ เงินไหล
เดี๋ยวไม่พอขายนะนี่สินค้า
<laughs> นี่อย่าลืมมาอุดหนุนคุณลุงกันนะคะ คุณลุงแซวว่าถ้าลงคลิปไปแล้วเนี่ย สินค้าจะไม่พอขาย <laughs> ค่ะสำหรับใครนะคะที่ได้ผ่านมาที่นครราชสีมานะคะ ก็อย่าลืมแวะมาที่ CP ไม้งามที่ตลาดโคกกวดไม้งามนะคะ ถ้ามาจาก กรุงเทพนะคะ โคกกวดไม้งามจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก่อนถึงทางตัวก่อนถึงตัวเมืองนครราชสีมา ค่ะ ร้าน CP ไม้งามนะคะของคุณลุงมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวมีทุกอย่าง คุณลุงก็ใจดีมากๆเลยค่ะ ถ้าได้ผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณลุงกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ แวะดูต้นไม้ในบ้านตัวเองบ้างว่า มีต้นอะไรที่ เราหลงหลงลืมลืมไปหรือเปล่าหรือแบบดูเขาแบบไม่เรารู้สึกว่าเขาเป็นต้นไม้ที่แบบไม่มีค่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยยังไงส่งเข้ามา ได้นะคะ ส่งรูปเข้ามาให้ดูก็ได้นะคะว่าเนี่ยคือต้นอะไร ถ้าเรารู้เราก็จะตอบนะ บางครั้งอาจจะเป็นไม้ที่แบบคนเขากำลังตามหาอยู่ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ พามาชม ร่างเต็มฟอร์มนะของเงินไหลมา ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการเลี้ยงว่าถ้าเลี้ยงให้เขาเติบโตเนี่ยเขาก็จะมีหลายๆร่างนะ เขาก็จะสวยไปอีกแบบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะของช่อง YouTube ของ Sky Plant นะคะ เราจะมีสิ่งดีๆมาแนะนำเพื่อนๆเสมอเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย